สวัสดียามเย็นนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟเรียบร้อยแล้ว พาทีมงานเรามาดู สีใหม่สีใหม่ คอนเซปต์ของไฟกิ่งเรามันจะต้องเป็นแบบนี้นี่ Enjoy Home เฟส 8อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ไฟกิ่งหรือว่าไฟหัวเสา จะต้องเป็นสี warm มันถึงจะเข้ากับสีเสาโชว์ของเรา พาไปดูกันนะครับ วันนี้รีบมาเลยที่จริงอ่ะถือว่ามาช้าแต่จริงๆมันคือการรีบในส่วนของการที่เราอยู่ในพื้นที่ เพราะว่าฝนตกครับผม เพราะว่าฝนตกถือว่ารีบแล้วนะเนี่ย ถ้าโดยสถานการณ์ถือว่ารีบแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตก <laughs> แล้วมีตลาดนัด ต้องรีบมาเปิดไฟโชว์ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงมาแล้วว่าโอ้โหเปิดไฟโชว์แล้วใกล้เสร็จแล้วสวยจังเลย วันนี้มีตลาดนัดที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ มีตลาดนัด รถผ่านสัญจรไปมาตลอด แล้วโครงการเราอยู่ติดกับถนนลาดยาง เส้นอำเภอขามทะเลสอบ้านโนน จากปากทางตลาดนัดมากลมๆคือ1 กิโลเมตรอยู่ด้านซ้ายมือ พี่อู๋ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ คุณชานัน นี่เปลี่ยนละ เปลี่ยนไฟกิ่งเป็นสี warm ตามคอนเซปต์ของ Enjoy Home ของเรานี่ ก่อนหน้านี้เป็นสีขาวนะครับ มันยังไม่พุ่งเท่าไหร่ อันนี้เป็นสี warm แต่ถือว่าสว่างนะ ปกติเราจะไม่ใช้วัตต์สูงขนาดนี้นะ ก็โอเคนะฮะ เป็นสี warm บ้านมันจะดูมีมิติมากกว่า แสงมันจะพุ่งกว่านะ ในความรู้สึกคือแสงมันจะพุ่งกว่า สวยมากๆ ขอบคุณครับสองหลังสองหลัง บ้านยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ เก็บสีเก็บอะไรอยู่ แล้วก็เหลืองานบางอย่าง งานกระเบื้องบางจุด ด้านหน้ายังไม่ได้เทถนน ภายในโครงการ เดินลุยมาเลย แค่นี้สบายๆ เพื่อให้ทีมงานเราเห็นบ้านสวยๆ เวลาที่เราเปลี่ยนเป็นสี warm แล้ว มันจะไปเข้ากับภายในห้องรับแขกเห็นไหมครับ สีมันจะเป็นโทนเดียวกัน มันจะดูแบบสวยสวยมากกว่าที่ว่ามันจะดูนวลๆไปธรรมดา เวลาถ่ายรูปมันก็จะขึ้นมากกว่า นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแต่มันสื่อถึงการที่เราจะต้องเอาไป present เอาไปนำเสนอไงไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปการทำคอนเทนต์ต่างๆมีผลโดยตรงทั้งหมดนะครับ บางครั้งให้บ้านคนอื่นเขาทำไมถ่ายรูปมาสวยจังทำไมบ้านเราก็ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่ไปกว่าเขานะแต่ว่าพอถ่ายรูปมาทำไมมันยังดูไม่โอเค พวกแสง นะครับพวกโทนสีอะไรพวกนี้มีผลหมด โดยเฉพาะแสงนะ ช่างภาพเขาจะให้ความสำคัญมากๆเลยแสงเนี่ย เปลี่ยนเป็นสี warm แล้วนะครับผมหัวเสาของเรา เปลี่ยนเป็นสี warm สวยไหมครับ พี่กันทภพ พี่เบิร์ดสวยไหมครับผม ฝากแชร์ด้วยนะครับ Enjoy Home Phase 8อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา200 เมตรอยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยาง วันนี้รีบมาแล้วนะแต่ว่าเนื่องจากฝนตก ก็เลยถ้าตาม เวลาก็ถือว่าช้าแต่ถ้าตามหน้างานถือว่าเร็วเพราะ ก่อนหน้านี้ฝนตกมานะครับแล้ววันนี้มีตลาดสดตลาดนัดต้องรีบมาโชว์บ้านสวยๆคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาจะเห็น ก็เกิดการบอกต่อเกิดการสอบถามเกิดการพูดคุยกัน เขาสามารถที่จะแนะนำให้ลูกให้หลานเขาได้ แนะนำให้เพื่อนแนะนำให้คนรู้จักได้ว่าอยากที่จะมาอยู่แถวขามทะเลสอมี บ้านสวยๆทำเลดีๆอยู่แถวไหนบ้างเขาก็จะนึกถึง Enjoy Home นะและเราทำการตลาดออนไลน์ด้วย เรามีตัวตนในโลกออนไลน์เรามีสื่อ ที่เป็นของเราเอง หมายถึงช่องของเรานะ ที่สามารถพูดคุยกับลูกค้ากับเป้าหมายได้ น้องบอสโบกมือหน่อยเย้ น้องบอสอยู่ไกลเข้ามาไม่ได้มั้ง เป็นตั้งแต่ใส่รองเท้าเข้ามาน้องบอสน้องบอส ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ลูก ขอบคุณมากครับคุณเชิดพงศ์ พี่เบิร์ตขอบคุณครับ นี่ โอเคนะ นี่ มุมนี้มุมนี้มุมนี้3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขกขนาดใหญ่2ที่จอดรถ หลังที่1หลังที่2ที่เราเห็นอยู่เนื้อที่53ตารางวาหลังที่3ถึง6 57ตารางวาหลังที่7 65ตารางวา เปลี่ยนสีแล้วโอเคถูกใจ นะครับสรุปแล้วสีรั้วของเรา สีรั้วของเราเราจะใช้สีอ่อนตัวนี้นะครับผมขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายเลข1หมายเลข2ขอบคุณทีมงานเราทุกๆท่านมากๆผมก็มีความคิดเห็นเหมือนหลายๆท่านว่าคือกรณีที่เราใช้สีเข้มคือของเมื่อวานก่อนนะ มันจะไป อะไรอะ ข่มตัวบ้านมากจนเกินไปแล้วมันจะไปเข้ากับไอ้ตัวสีโชว์เสาโชว์เรามากจนเกินไป แล้วพอถ่ายรูปออกมาหรือว่าทำคอนเทนต์มันจะดูทึบๆมืดๆแน่นๆโดยเฉพาะหลังนี้ซึ่งมีเสาโชว์ยาวด้านข้างโอ้โหตลอดแนวเลยแล้วคานรั้วเยอะมากๆสรุปแล้วก็เลยเป็นสีนี้ คนละสีกับเฟสผ่านๆมานะแต่มองเผินๆคือมันจะเป็นสีอ่อนๆเหมือนกันเพื่อให้บ้านของเราโดดเด่นขึ้นมา เห็นไหมพอสีรั้วสีเสาเป็นสีนี้นะครับ รั้วโชว์ เป็นสีนี้ฟึบทำให้เสาโชว์ภายในบ้านของเรา มันโดดเด่นขึ้นมานะ สีน้ำตาลเข้มที่เรา ทาในบ้านมันจะเด่น เวลาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ต่างๆสวยลูกค้ามาดูก็บอกว่าโอเคประมาณนี้ สวยงาม เราสามารถลองสีเปรียบเทียบกันได้นะครับสำหรับการเริ่มต้นหลังแรกเฟสแรกของเราหรือว่าเราเปลี่ยนแบบใหม่ๆเนี่ยสามารถลองสีได้ไม่ได้เสียหายอะไรผมก็ลองเหมือนกันเฟสนี้เป็นเฟส8เราเดินทางมาถึงเฟส8แล้วแต่เนื่องจากเป็นเฟสที่เปลี่ยนรูปแบบบ้านใหม่ฟังก์ชันการใช้สอยพื้นที่ใช้สอย นะครับแล้วก็งานสี หลังคาก็เปลี่ยนแบบใหม่ ฝนตกนะครับ ช่วงเช้าทำงานได้พอ บ่ายๆประมาณ3 โมงได้ไหม3 โมงครึ่งช่วงนี้ ฝนตกค่อนข้างหนักนะ อันนี้ผมก็เดินลุยมาเลย เห็นไหม เราต้องมีรอยเท้าเป็นของเราเองสร้างตำนานของเราเอง <laughs> เนี่ย ด้านข้างจะสวยมาก บ้านดูข้างๆจะดูใหญ่ดูลึกมากๆนะครับ ข้างๆบ้านหลังที่2ตรงนี้จะเป็นถนนยาวไปนะกว้าง8 เมตรนะครับยาวไปสุดหลังที่7ด้านในนู่นเลย สรุปแล้วสีก็ลงตัวแล้วนะครับทุกจุดคือสีลงตัวแล้วตอนนี้ งานแต่ละส่วนแต่ละส่วน ทุกจุดทุกส่วนคือสีลงตัวแล้ว เหลือเก็บความเรียบร้อยเก็บความสวยงาม ให้หน้างานออกมาจบแล้วเราก็จะพัฒนาไอ้ตรงสาธารณูปโภคด้านหน้าตรงนี้สักนิดสักหน่อยนึงเพื่อที่จะเปิดบ้านโชว์ เห็นไหมครับพอเราเปลี่ยนเป็นสี warm แล้วขึ้นกว่าไหม ผมว่าขึ้นกว่าเยอะเลยนะเห็นไหม มันจะเป็นสี ออกส้มๆเหลืองๆ มาเจอกับ เสาโชว์มันจะขึ้น ถ่ายรูปมาก็จะสวยนะครับพอถ่ายรูปมาก็จะสวยมาก นี่อย่างนี้เลย หลายท่านบอกว่าหลังคาแผ่นเรียบโอ้โหทำให้บ้านดูพรีเมียมขึ้นมาเยอะเลย มูลค่าขึ้น <laughs> เดี๋ยวโอกาสหน้าพาเข้าไปดูในบ้าน นะครับเคยพาเข้าไปแล้วแหละแต่ว่าหลังจากที่งานสีเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกรอบหนึ่ง ว่าบัวเราทาสีอะไร ใช้ขนาดไหนวงกบทาสีอะไรประตูสีอะไรมันเข้ากันหรือเปล่าเดี๋ยวจะพาไปดู ให้หน้างานแห้งๆกว่านี้สักหน่อยด้วยแล้วก็งานเสร็จพอดี นี่ สวยงาม สวัสดีครับพี่เก่งนะครับขอบคุณมากๆมาเปลี่ยนหลอดไฟให้นะครับ สวยงามมากๆอันนี้คือตามคอนเซปต์ของ Enjoy Home ของเรา วันนี้ เปิดโชว์ ที่จริงก่อนหน้านี้ก็เปิดโชว์มาแล้ว2วันแต่วันนี้เปิดโชว์แบบ มันใช่แบบมันโดนใจน่ะนี่ <laughs> แล้ววันนี้มีตลาดสดตลาดนัดนะครับ มีตลาดนัดที่อำเภอขามทะเลสอตลาดสดเขาก็มีแต่คนก็ไม่เยอะในวันนี้ แต่ว่าเขามีตลาดนัดซึ่งคนจะมารวมกันแล้วก็รถจะผ่านสัญจรเยอะมากๆใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องเห็นครับเพราะทำเลเราดีมากๆอยู่ถนนเส้นบ้านโนนขามทะเลสอเลย บ้านสวยๆอย่างนี้ เปิดให้จองแล้วนะครับ1 2 3 4ที่เราสร้างอยู่นี่ก็มีลูกค้าแล้วนะครับ ท่านใดสนใจหรือว่ามีทีมงานมีเพื่อนหรือว่าอยากที่จะซื้อให้พ่อให้แม่มาอยู่ที่ขามทะเลสอบรรยากาศสบายๆ สอบถามมาได้นะแล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ 0933296737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 น่าอยู่มากๆขามทะเลสอ อย่างเช่นสีหลัวนี่คือ เราลองเทสเพียงแค่รอบเดียวอยู่นะครับยังไม่ได้เก็บความเรียบร้อยนะ ปกติมันจะต้องสว่างสวยงามมากกว่านี้ <laughs> นะ ขอบคุณมากครับคุณเบญจวรรณ โอเคไหม ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ Enjoy Home เฟส 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับถึงแม้ว่าจะมีเวลา3นาที5นาที10นาทีเราก็สามารถทักทายกับทีมงานเราได้ ยังไง เพราะการขายการ present การนำเสนอเราจะต้องเป็นคนพูดเอง สื่อสารเองเพราะเราคือเจ้าของโครงการเจ้าของโปรเจกต์จำไว้นะ หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนี้ อย่าไปฝากเรื่องของการขายการ present การนำเสนอ สินค้าและบริการของตัวเองให้กับคนอื่น ทำไมคุณไม่พูดเองทำไมคุณไม่ทำเอง จะมีใครมาพูดได้ดีพูดได้อินเท่ากับเราเพราะเราคือเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของสินค้าและบริการเอง จริงไหมครับ นะครับ คุณฮุเซนเข้ามาแล้ว คุณนุเซนบอกสี warm ครับของเรามันต้องสี warm ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทีมงานเราที่จำได้นะครับ ทีมงานเราเฮ้ยโค้ช ไฟกิ่งเนี่ยมันจะต้องสี warm นะของ Enjoy Home <laughs> สวยอันนี้สวยถูกใจ แล้วบ้านก็ดูสวยขึ้นดูพรีเมียมขึ้น ได้หลายๆส่วนมาประกอบกันไม่ว่าจะเป็น ประตูที่เราเปลี่ยนแบบใหม่แบ่งช่องกระจกนะแล้วก็ได้แผ่นเรียบสีเชิงชายสีเชิงชายแล้วไม่ใช่สีเข้มแล้ว นะครับรั้วระแนง ทำลายใหม่ กำแพง นะครับรั้วกำแพงตัวนี้ก็มีบล็อกช่องลมเข้ามาช่วย ให้ดูโปร่งดูโล่งขึ้นไปอีก รายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับรวบรวมมาเป็น Enjoy Home ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวขอตัวถ่ายรูปสวยๆจะได้โพสต์ให้กับทีมงานเราแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันต่อไป ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ อันนี้เราก็จะเปิดไว้ประมาณถึงประมาณ2 ทุ่ม แล้วทีมงานหน้างานเราก็มาดูแลความเรียบร้อยต่อไปที่เราเห็นอยู่คือเราใช้ไฟชั่วคราวนะครับในการต่อในการพ่วงเพื่อเปิดโชว์อย่างนี้นะ สำหรับท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ นะฮะเรายังไม่จำเป็นต้องไปขอมิเตอร์ประจำ นะครับหรือว่าไปขยายไฟมาโอ้โหหลายบาท ใช้ไฟชั่วคราวที่เราใช้ในหน้างานก่อสร้างในการ ต่อเบื้องต้นแล้วก็โชว์ไฟสวยๆอย่างนี้ได้ครับผม เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ โอเคประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย หลังคาดูเด่นเลยขอบคุณครับผม แล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไปครับ สวัสดีทุกคนครับผมบ๊ายบาย